ก็อาจจะขาดโอกาส นะคะอันนี้คือเท่าที่ตัวเองมองว่าเป็นเรื่องของกลไก สองพื้นที่บังเอิญว่าอาจารย์มาเจอพื้นที่ที่เป็นชุมชนเข้มแข็ง ถ้าอาจารย์ไปดูประวัติศาสตร์ของชุมชนบ้านหนองบัวหรือว่าตำบลป่าคาเป็นชุมชนที่เข้มแข็งระดับแนวหน้าของจังหวัดน่านมายาวนานมากเนาะเป็นพื้นที่แรกที่มีการนำเรื่องของบัตรสุขภาพ นะคะมาใช้ตอนนั้นของกระทรวงสาธารณสุขรวมถึงสปสชที่เป็นบัตรสุขภาพบัตรดั้งเดิมราคาสามร้อยบาทตอนนั้นซื้อใช้นะคะซึ่งกำนันเกียรติเท้าไม้ซึ่งตอนนี้เสียชีวิตไปแล้วนะคะก็เป็นปูชนียบุคคลคนหนึ่งที่ ช่วยกันก่อตั้งในเรื่องของระบบสุขภาพของอำเภอนี้ นะคะ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าพื้นที่อื่นที่ ที่ยังไม่มีความเข้มแข็งเป็นแนวหน้าไม่สามารถทำได้ นะคะตัวเองจะบอกให้ทุกคนเนี่ยลองดู ความภาคภูมิใจที่เกิดขึ้นในชุมชนของตัวเองให้เขาคิดค้นขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นกลไกทุกระดับมีความสำคัญนะคะ แล้วก็การพัฒนาศักยภาพเป็นหลักสูตรที่ เป็นการเสริมสร้างความเข้มแข็งของชมรมอยู่แล้วเนาะสิ่งที่เราจะให้กับ ทีมที่จะทำงานด้วยกันหนึ่ง เป้าหมายต้องเห็นชัด เป็นเป้าหมายร่วมกัน นะคะ เป้าหมายมันเกิดขึ้นในทุกระดับ นะคะแล้วมีภาคีเครือข่ายอะไรอันนี้สำคัญที่สุดนะคะว่าคุณต้องเข้ามามีส่วนร่วมเหมือนที่อาจารย์เห็นนะคะว่ามีทางกายส่วนใหญ่สสสก็จะเน้นเรื่องของทางกายนะคะทางจิตเรามีองค์กรพระสงฆ์นะคะซึ่งก็เป็นอาสาสมัครนะคะเป็นพระอาจารย์ที่คอยดูแลอยู่ในชุมชนด้านเศรษฐกิจเรามีภาคีมากมายค่ะอาจารย์เรามีกศนบังเอิญ ท่าน พี่ธนาเพียรอาจจะไม่ได้พูดนะคะกศนก็เป็นแหล่งงบประมาณอีกงบประมาณหนึ่งที่มาหนุนเสริม นะคะเราเราอาจจะไม่ได้ใช้งบประมาณของสสสทั้งหมดในการขับเคลื่อนแต่บังเอิญว่าเรามองครอบคลุมทั้งสี่มิติของของผู้สูงอายุนะคะเราชวนภาคีเราชวนอบต เราชวนหลายๆหน่วยงานรวมถึงโรงพยาบาลเหมือนเหมือนที่คุยให้อาจารย์ว่าทำไมโรงพยาบาลถึงต้องเข้ามามีส่วนร่วมตรงนี้ การที่ตัวเองออกมาเหมือนกันนะคะซึ่งถ้าถามว่าฟิลของการทำงานตรงนี้เดี๋ยวนี้มันมีการแบ่งพื้นที่เขตรับผิดชอบใช่ไหมอาจารย์ ถามว่าตรงนี้ถ้าเป็นเขตรับผิดชอบในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพของ ของคนในชุมชนเนี่ยในโรงพยาบาลก็จะมีพื้นที่เฉพาะซึ่งไม่ใช่ตำบล นี้แน่นอนเป็นพื้นที่ที่อยู่โรงพยาบาล แต่การที่คนคนหนึ่งจะออกมาเนี่ยต้องคุยกับผู้บริหารว่า เราเป็นโรงพยาบาลชุมชน ของชุมชนอำเภอท่าวังผาเราไม่เป็นโรงพยาบาลชุมชนเฉพาะตำบลท่าวังผาเพราะฉะนั้นแล้วการส่งเสริมสุขภาพ เราควรจะต้องขยายไปทุกโรงพยาบาลตอนนี้ทางผู้อำนวยการของโรงพยาบาลก็ไปเข้าโครงการนะคะโรงพยาบาล ชุมชนระบบสุขภาพชุมชนเข้มแข็งของอาจารย์หมอประเวศของชมรมของ แพทย์ชนบท นะคะซึ่งตรงนี้เราบอกว่าถ้าเราออกมาช่วยเขาเนี่ยเขามีสุขภาพดีแล้วเป้าหมายของเราคืออะไร ดี เอ็ม ต้อง control ได้ Hypertension ต้อง control ได้ต้องไม่มีภาวะแทรกซ้อนคุยให้กับ ทางผู้บริหารโรงพยาบาลทราบเราเจาะเลือดถามว่าเราเสียงบประมาณตรงนี้ บางที่เขาเขาทำไม่ได้นะคะบอกเลยว่ามันไม่ใช่เป็นโครงการที่ โรงพยาบาลต้องมารับภาระในเรื่องของการเจาะเลือดเพราะว่าเจาะเลือดคนหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่าสองร้อยอยู่แล้วเพราะว่าที่ที่เราทำอยู่ นะคะแต่เราทำยังไง ถ้าเกิดเราไม่วัดผลให้เขาเขาจะรู้ได้ยังไงคะคุณหมอว่าเขาทำไปแล้วเขาประสบผลสำเร็จถ้ามีคนหนึ่ง ทำแล้วไขมันในเลือดจากสามร้อยกว่า เหลือร้อยกว่าหรือสองร้อยนะเขาดีใจและเขาจะไปทำสิ่งเหล่านั้นแต่เราไม่มีเครื่องมือที่จะไปวัดเขาเนี่ยถามผอ.ถามผู้บริหารโรงพยาบาล แล้วนะคะโรงพยาบาลก็สนับสนุน ซึ่งสนับสนุนทุกชุมชนถ้าหากว่ามีกิจกรรมทำแบบนี้ นะคะบ้านดอนแก้วก็เหมือนกันและมีบ้านอื่นๆที่ตามมาก็เหมือนกันเราก็ไม่ได้เลือกนะคะ แล้วก็มี เวลาชุมชนเนี่ย พอหน่วยงานภาคีเห็นผลประโยชน์ร่วมชาวบ้านเห็นผลประโยชน์สิ่งสำคัญคือข้อตกลงเหมือนที่อาจารย์ถามว่า ทำไมคนถึงมารวมกันหนึ่งเนาะด้วยบริบทของพื้นที่ตรงนี้เขาเป็นคนที่บ้านกลมเกลียวเดินทางมาด้วยกันตั้งแต่ประเทศจีนจนถึงปัจจุบันนะคะ อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีซึ่งถามว่าปัจจุบันเขาไม่พูดไทยลื้อก็ได้ถูกไหมคะผ่านมาสักกี่ปีแล้วแต่เขายังเหนียวแน่นมีไม่กี่นามสกุลที่อยู่ในหมู่บ้านนี้เขามีความภาคภูมิใจเขาไม่รู้สึกอายว่าเขาการที่จะไปพูดหรือต่อหน้าประชาชนนะคะเพราะฉะนั้นการสร้างข้อตกลง ถ้ามีคนคิดข้อตกลงมาเนี่ยเขาจะปฏิบัติตาม พ่อแม่ทำลูกหลานทำทำต่อกันไป แต่นั่นหมายความว่าเราต้องมีข้อตกลงเกิดขึ้นอันนี้คือสิ่งที่เราไปพัฒนาศักยภาพกับทีมว่าต้องมีนะไม่มีไม่ได้ นะคะอันนี้คือกฎกติกาที่เกิดขึ้นในชุมชนอันนี้เราต้องต้องชี้ให้เขาเห็นถ้าเกิดไม่มีแม้กระทั่งในเรื่องของกลุ่มแต่ละกลุ่มที่อาจารย์บอกว่า เขามีหัวหน้ากลุ่มแล้วเขา checklist กันด้วยนะคะว่าใครมาเท่าไหร่ เสร็จแล้วสิ่งที่เขาจะได้คือเดี๋ยวเราจะมีเรื่องของบุคคลต้นแบบในโครงการ หนึ่งในนั้นคือคุณต้องมาปฏิบัติกิจกรรมตามข้อตกลง ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันมันเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเกิดความภาคภูมิใจมันเป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็การสร้างพิธีกรรมบางอย่าง นะคะซึ่งซึ่งตัวเองเนี่ยจะเป็นผู้ประสานและพยายามที่ ที่จะให้สิ่งเหล่านี้กับชุมชนอาจจะเป็นเพราะว่าได้ไปเรียนรู้จากอะไร เวลาเราเปิดโครงการเราเชิญนายกอบจมาค่ะ เพื่อสร้างความคึกคัก เห็นความสำคัญว่างานนี้สำคัญนะ ระดับนายกอบจต้องมาเพราะเป็นโครงการอบจ ถ้าเป็นโรงเรียนผู้สูงอายุซึ่งมีโครงการสปสช ท่านนายกอบตต้องมานะ ถ้าเราไปขอโครงการอบจพบจจังหวัดต้องมา การสร้างพิธีกรรมพอจบโครงการโรงเรียนผู้สูงอายุท่านอำเภอต้องมานั่งแจกใบประกาศนะคะ นะคะการสร้างพิธีกรรมเราเหมือนรับปริญญาทุกอย่างเป็นความภาคภูมิใจของผู้สูงอายุผู้สูงอายุเอารูปไปติดบ้านเราต้องแอบบอกนายอำเภอว่าท่านท่านท่านต้องแต่งตัวหล่อนะเพราะรูปท่านจะไปอยู่ทุกหลังคาเรือน อันนี้คือความภาคภูมิใจ นะคะสิ่งสิ่งที่เราใส่เข้าไปหมายถึงว่าทีมพี่เลี้ยงนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นทีมพี่เลี้ยงที่ที่มีการพัฒนามาระดับหนึ่งไม่ใช่ว่าตัวเองอย่างเดียวนะคะรวมถึงอาจารย์สมัครหรือว่าคนอื่นๆด้วยอันนี้เล่าให้ฟังว่าสิ่งที่เราทำพิธีกรรม นะคะสังเกตว่าหมู่บ้านที่ที่ที่เราไปเนี่ยเราจะเน้นพิธีกรรม และเน้นในเรื่องของ ชุมชนนั้นจะต้องมี เอกลักษณ์หรืออัตลักษณ์ของตัวเองเหมือนจริงๆแล้วบ้านดอนแก้วเนี่ยในในส่วนของบ้านดอนแก้วคือบ้านบ้านเกิดของพี่เองนะคะพี่ก็ไปหนุนเสริมอย่างนี้มาเหมือนกัน และเราต้องหาว่าเราเราทำอะไร บ้านดอนแก้วเขาก็จะมีฟ้อนแล้วก็เราบอกว่าหาเวทีเลยเราก็รู้จักเจ้าคุณต่ายรู้จักคนโน้นคนนี้บอกว่ามีงานแช่แห้งนะงานระดับจังหวัดเชิญผู้สูงอายุไปเช่นเดียวกันทั้งสองหมู่บ้าน